ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาฟังเสียงเต๋า เต๋าเสียงสี่ห้าหกนะครับเป็นเต๋าเสียงสี่ห้าหกเสียงจะรัวๆนะครับเวลาเต๋าหยุด แล้วมันจะมีเสียงรัวท้ายๆออกมานิดๆนะครับสังเกตดีๆนะครับ เป็นเต๋าเสียงสามหน้า เต๋าเสียงสามหน้าสี่ห้าหกนะครับเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันนะครับ อ่าอย่างนี้อ่าเปิดแรกดูก่อนนะเสียงน่าจะหยุดครับอ่าหกสี่เอี่ยว เป็นเต๋ามีเหลี่ยมนะครับเป็นเต๋ามีเหลี่ยมลูกใสห้าหุ่นครึ่งนะครับ <coughs> อ่า ตั้งลำก่อน อ่าเปิดนี้ท่านก็ตั้งได้นะครับตั้งมันมีเสียงรัวแผลบๆนะครับเสียงรัวแผลบๆนะครับ ตั้งสี่ห้าหกตั้งสี่ห้าตั้งหกสี่ได้ครับสู้ขอบสองตัวได้สบายนะครับเปิดนี้นะครับ สามสี่ห้าครับสามสี่ห้าครับไม่เป็นรองนะครับสามสี่ห้าครับ เราจะโต๊ะสี่ห้าหกสู้โต๊ะต่ำเอี่ยวได้นะครับ เราบีบได้เลยนะครับหัวใจอยู่กับเราครับในฟังเสียงหางเสียงนะครับ เนี่ยอย่างนี้ครับท่านตั้งไปไม่มีหลุดนะครับตั้งตั้งสี่ห้าตั้งสี่หกนะครับตั้งหกห้าได้ครับสู้โต๊ะสี่ห้าหกสู้โต๊ะต่ำเอี่ยวได้นะครับเสียงเต๋ารัวๆอย่างนี้ครับ ห้าห้าหกนะครับห้าห้าหกนะครับ ไม่เป็นรองนะครับเป็นเต๋าเสียงสามหน้านะครับ งานผ่านบ่อนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผ่านเสือผ่านเซียนแน่นอนนะครับ อ่าไปเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้น่าจะมีเม็ดหนึ่งนะครับเม็ดถึงสองเม็ดเลยฮะแต่ไม่รู้จะเป็นหน้าไหนครับถ้าไม่ชัดเจนก็อย่าไปเล่นนะครับผ่านก่อนก็ได้ครับเป็นเต๋าผสมผสานนะครับ สามสี่ห้านะครับสามสี่ห้านะครับ ดูความขยันของเต๋าด้วยนะครับ ถ้าท่านฟังไปแล้วเสียงรัวๆนิดๆนะฮะนั่นท่านท่านแทงได้สบายเลยนะครับ กล้ายักกล้าเดินได้เต็มตัวนะครับ นี่อย่างนี้ท่านตั้งไปเลยครับ ตั้งไปไม่มีแพ้นะครับตั้งสี่ห้าสี่หกตั้งหกห้าได้นะครับสู้ต่ำเดียวสู้สองต่ำสามต่ำได้หมดครับเล่นตรงข้ามของเราเลยนะครับโต๊ะสี่ห้าหกสู้โต๊ะต่ำเดียวได้สบายนะครับ ไฮโลเปิดออกมาสี่ห้าหกนะครับเรากินเต็มนะครับมันมีเสียงออกแบบๆนั่นนะครับเวลาเต๋าหยุดนะครับ ฟังดีๆนะครับงานตัวใหม่นะครับ งานกินเสือกินเซียนเซียนแน่นอนนะครับ เนี่ยอย่างนี้เต๋าหยุดถ้าเต๋าหยุดคือเราจะเล่นก็ได้ไม่ต้องเล่นก็ได้ครับคือตัดปัญหาคือไม่ต้องเล่นให้เล่นตัวมาดีกว่าให้ฟังตัวมาดีกว่าถ้ามันมาก็ไม่ต้องไปเสียใจนะครับ สี่ห้าเอี่ยวครับสี่ห้าเอี่ยวนะครับ เต๋าเสียงเต๋าหยุดนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะมีหางเสียงออกมานิดๆก็ตั้งไปแล้วก็ไม่เป็นรองนะครับตั้งหกสี่เอาหกเอาสี่มาล่อหกสี่สี่ห้าไปล่อได้สบายนะครับสู้สองตัวล่างก็ได้นะครับเอาเปิดดูนะครับ หกสี่สามนะครับหกสี่สามครับไฮโลเราตั้งไปได้เปรียบทุกตัวเลยนะครับ เป็นงานเต๋าเสียงนะครับเต๋าเสียงสามหน้าครับ เหมาะสำหรับงานลงบ่อนหรืองานสู้ป้ายนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็นี่อย่าลืม ติดต่อกันทักถามกันได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนะครับขอจบคลิปแค่นี้นะครับ